สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรกรนะฮะวันนี้เรามาดูคลิปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ จากที่ผมถ่ายทำไปเมื่อ40 วันที่แล้วนะครับ ตอนหลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยเอคลาสนะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ นะฮะตอนนี้เรากำลังมาถูกทางพี่น้องดูครับนี่คือสภาพใบนะครับ คือสภาพกิ่งก้านลำต้นนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสชนิดเม็ดนะครับ ฝังลงไปบริเวณทรงพุ่มนะครับ ทุเรียนผมตอนนี้ครับยังไม่ถึง2 ปีนะแค่ปีเศษๆนะครับนะฮะ ปีครึ่งนะครับปีครึ่งนะครับ ตอนนี้ทุเรียนผมแค่ 18 เดือนนะฮะดูสภาพหลังจากที่ผมใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับ ตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมเชื่อแล้วครับ ผมเชื่อต้นทุเรียนครับที่เขาบ่งบอกความเป็นจริงออกมาให้เราเห็นว่า นี่คือสภาพที่เขาได้รับธาตุอาหารจากปุ๋ยเอสคลาสนะครับ นะฮะผมเชื่อนะครับ ผมเชื่อต้นไม้ต้นไม้โกหกไม่เป็นนะครับ บางทีผู้ขายเนี่ยผู้แนะนำเนี่ยเราไม่สามารถยืนหยัดการันตีได้ว่าเท็จจริงแค่ไหนนะครับ พี่น้องดูครับเนี่ย โอ้ผมต้องขอบคุณคุณวิสามากเลยนะครับ ที่ให้ช่องทางกับกลุ่มเกษตรกรนะรุ่นใหม่นะครับ พี่น้องดูนะครับ ความแตกต่างเป็นยังไงนะครับฟังคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ติชมมาได้นะครับ ว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ ดูทรงพุ่มนะครับ ดูใบนะครับ สภาพกิ่งที่ว่า เป็นริ้วนะครับเรียวนะครับ ใบไม่มีมีแต่ก้านนะครับ มันหายไปหมดแล้วครับ มันไม่มีครับ มันจะแตกใบเสริมขึ้นมานะครับฉะนั้นเกษตรกรผมขอยืนยันได้เลยว่า พวกเรามาถูกทางนะครับนะฮะผมเนี่ยทำสวนทุเรียนมาก็ มุ่งมั่นกับทุเรียนมาก็ระยะเป็นเวลา 20 ปี 30 ปีนะครับ ผมเพิ่งมาค้นพบเจอตอนผมอายุ 56 ปีนะครับ สวัสดีครับ